สวัสดีครับ ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆ วันนี้กลับมาพร้อมกับระบบใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าระบบนี้ทำงานมีกลไกยังไงนะครับ ระบบนี้นั้นใช้เทรดได้ทั้ง crypto forex แล้วก็ทองคำนะครับ โดยสิ่งที่คุณเห็นก็จะประกอบไปด้วย indicator สองตัว ตัวหลักใน panel หลักก็คือตัว วี ดับเบิลยู ดี ที ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เอส คิว นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เป็น Momentum กับ Volatility นะครับ วิธีการเข้าเทรดก็คือตามสัญญาณครับ ถ้าเป็นลูกศรลงสีส้มนี้ก็คือให้เทรด short นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกศรขึ้นสีเขียวนี่ก็ให้เทรด long หรือ buy นะครับ ทีนี้เรามาดูค่า setting กันก่อนนะครับ ไปที่ setting ในตัวนี้นะครับ ตัว วี ดับเบิลยู ดี ที นี่นะครับ ผมจะมีฟีเจอร์เพิ่มมาให้ก็คือ imbalance bar หรือว่า fair value gap นะครับ ถ้าใครชอบเทรดแบบ เอส เอ็ม ซี หรือ ไอ ซี ที ก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ เปิดปุ๊บก็จะเห็นแรงเงาที่แท่งนะครับ จะเป็นตัว เอฟ วี จี หรือว่า imbalance bar นั่นเองครับ นะครับ เป็นแรงเงาข้างข้างๆแท่งแท่งเทียนนะครับ ตรงนี้นี่เองก็จะเป็น เอฟ วี จี นะครับ ถ้าเราเห็นนะครับ ตรงนี้นี่นี่นะครับ มีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ จะเป็น fair value gap โอเค ทีนี้แต่ค่า default เนี่ย ผมจะปิดไว้เพราะว่าระบบนี้จะไม่ใช้นะครับ แต่เผื่อไว้ให้ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับ กับ วี แวป นะครับ เปิดค่า default จะปิดไว้ เพราะว่ามันจะรกหูรกตาหน่อย แต่ว่านี้จะเปิดให้ดูเพื่อให้ดูกลไกการทำงานของเขาของมันนะครับ การเข้าเทรดนั้น เราจะเริ่มต้นเทรดด้วยการดูที่สัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย alert อีกทีนะครับ มี alert ไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ทั้ง entry ทั้ง exit เวลาเราได้สัญญาณเข้านะครับ อย่างนี้ครับ ตรงนี้สามเหลี่ยมสีเขียว สิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือ ตัวนี้ครับ ตัว เอส คิว ต้องพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับสำหรับขาขึ้นนะครับ ขา buy นะครับ แล้วก็แท่ง histogram ต้องเป็นสีเขียว รวมทั้งมีจุดสีขาวเกิดขึ้นด้วยนะครับนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ อ๋อหรืออธิบายไปนิดนึง ตัวนี้นะครับ ตัวบนนี้นะครับ จะเป็นของ time frame ที่เราดูอยู่นะครับ time frame chart เลยนะครับ ถ้าคุณเทรดที่ สิบห้า นาทีนะครับ ตัวนี้ก็ก็จะเป็น สิบห้า นาทีเหมือนกัน ส่วนตัวล่างนะครับ ตัวล่างจะเป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อินดี้ตัวนี้จะเป็น multi time frame ถ้าคุณใช้ time frame อื่น คุณก็เลือกไปเลย ถ้าสมมติคุณเทรดสี่เอ่อเทรดหนึ่งชั่วโมง คุณใช้ time frame ใหญ่เป็น สี่ ชั่วโมง อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเทรดสไตล์ไหน ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผมอยากให้ดูควบคู่กันระหว่าง time frame ที่คุณเข้าออเดอร์ก็คือ time frame เล็กนะครับ ตัวบนนะครับ แล้วก็ time frame ใหญ่ก็คือตัวล่างเป็นตัวที่คุมโมเมนตัมอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าคุณเห็นว่าสัญญาณขึ้น หลักการของมันก็คือ จะขึ้นสัญญาณก็ต่อเมื่ออยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในที่นี้ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ และ สอง อยู่เหนือเส้น วี แวป ก็คือสีขาวนะครับ หนึ่งสำหรับขา buy นะครับ เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย สอง เหนือ วี แวป นะครับ ส่วนสีเหลืองนี่จะเป็น Standard Deviation หรือว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของเส้นสีขาวคือเส้น วี แวป ยิ่งถ้าเกิดสัญญาณเกิดขึ้นเหนือเส้นสีเหลืองสำหรับขา buy นะครับ ก็จะยิ่งดีนะครับ แสดงว่าเทรนมันเริ่มรุนแรงแล้ว เอาละครับ ทีนี้ดูต่อนะครับ หลังจากที่คุณเข้าออเดอร์ปุ๊บ มาดูตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้เลยแล้วกัน นี่นะครับ สัญญาณเกิดขึ้นเพราะว่าตัด วี แวป ขึ้นมาแล้ว สีขาวเห็นนะครับ แล้วก็อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย สิ่งที่ผมอยากเตือนก็คือว่าเราไม่ควรละเลย อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นการเทรดโดยคนหมู่มากครับ ลองนึกภาพดูถ้าสมมติคน หนึ่งร้อย คนเนี่ย เก้าสิบ คนใช้ อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นหลักในการเข้าเทรด เป็นจุดเข้านะครับ แล้วคุณอยู่ใน สิบ คน เอออยู่ใน หนึ่งร้อย คนที่ไม่ใช้นะครับ อีก เก้าร้อย คนที่ใช้อยู่เนี่ย เขาก็จะวางออเดอร์ เก้าร้อย ครั้งกับกับพวกของคุณ ร้อย คนวางออเดอร์ ร้อย ครั้งเนี่ย volume การออกออเดอร์ยังไง เก้าร้อย ก็ต้องเยอะกว่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะที่จะบอกก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย มันศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้ มันถึงใช้อ้างอิงได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าละเลยนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้สวนเทรนนะครับ แล้วก็ระบบนี้จะกันไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเกิดว่าถึงแม้จะขึ้นสัญญาณ buy นะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ใต้เส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่า วี แวป เนี่ย สัญญาณจะไม่ขึ้นให้นะครับ รวมถึง alert ก็จะไม่เตือน เพราะนั้น alert กับสัญญาณการซื้อขายเนี่ย จะขึ้นก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้คุณก็ดูต่อครับ สิ่งที่จะแนะนำอีกส่วนประกอบหนึ่งก็คือ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆก็คือว่า ผมจะมีอินดี้ตัวหนึ่งที่อยู่ก็คือ Pivot Point Standard ครับ อันนี้จะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญที่เกิดขึ้น ในวันก่อนหน้าที่คุณจะเข้าเทรดนะครับ สมมุติ คุณเข้าเทรดวันนี้ เส้นพวกนี้ก็คือเส้นที่เป็นนัยสำคัญของเมื่อวาน นะครับ แล้วก็ค่า setting ผมแนะนำให้เป็น Fibonacci ไปนะครับ มันจะมีให้เลือก traditional อ่าแล้วก็อะไรหลายอย่าง แต่ผมแนะนำให้เป็น Fibonacci นะครับ ค่า default ก็ตั้งเป็น Fibonacci แล้วก็ number of pivot back นี่คือย้อนหลังกี่วันนะครับ ผมตั้ง default ไว้ที่ หนึ่ง วัน ก็คือของเมื่อวานจะมาใช้อ้างอิงของวันนี้ ถ้าคุณจะดูของเมื่อวานซืนอีกก็คือกดไปที่ สอง มันก็จะเพิ่มมาให้อีกวันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะหายไปถ้าเกิดเอาแค่หนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร นอกนั้นก็แค่เลือกสีสันครับ นะครับ เส้น P ก็คือเส้นของสมดุลราคานะครับ จะเป็นเส้นสีฟ้าอ่อนนี่นะครับ แทนด้วยตัว P ส่วนเส้นสีแดงที่แทนด้วยตัว R จะเป็นแนวต้าน ง่ายๆนะครับ สีแดงเป็นแนวต้านก็คือตัว R ประกอบด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นะครับ เช่นเดียวกันกับเส้นสีเขียวจะเป็นแนวรับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม เช่นเดียวกัน ทีนี้วิธีการเข้าออเดอร์ก็คือถ้าเกิดสมมุติในขาขึ้นนะครับ คุณเจอสัญญาณ buy นะครับ คุณเข้าเลย นะครับ เพราะมันกรองมาให้หมดแล้วนะครับ คุณไม่ต้องไปดูอะไรอีก ยกเว้น อ่า ไปดูที่ time frame ใหญ่อย่างเดียว นะครับอ๋อลืมบอกไปนิดนึง ไอตัว time frame เล็กที่คุณเข้าออเดอร์เนี่ย ตัวบนเนี่ยนะครับ ตัว Indie เอส คิว ตัวบนเนี่ย จะรวมอยู่ใน panel หลักตัวนี้แล้ว แต่ที่ผมแยกออกมาเพื่อจะให้ดูวิธีการเข้าเท่านั้นเอง สิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือ หนึ่ง นะครับ เกิดสัญญาณ สอง Indie เอส คิว เป็นตัวแท่งสีเขียว เกิดจุดสีขาว และพื้นที่ด้านหลังพื้นที่ background ของ Indie ตัวนี้จะต้องเป็นสีเขียว พื้นที่ตัวนี้เป็นการใช้ทฤษฎีของ Wyckoff ที่เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับ volume นะครับ เอามาใช้ถ้าเกิดว่าเป็นสีส้มนี้ก็คือ ไม่เหมาะสมในการ buy นะครับ คุณก็ไม่ต้องเข้า buy ถ้าเป็นพื้นที่สีส้ม และถ้าเป็นสีเขียวก็เหมาะสมในการ buy ก็จะขึ้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำเลยครับ ตัวเรียกง่ายว่าตัวของ time frame ในการเข้าออเดอร์ตัวนี้ตัวตัวบนเนี่ยครับ คุณปิดไปเลยก็ได้ นะครับ ทีนี้คุณก็มาดูแค่ตัวล่าง ตัวล่างจะเป็นของ time frame หนึ่งชั่วโมงอย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวคุมอยู่ นะครับ ถ้าสมมุติสัญญาณ buy ของคุณนะครับ เห็นว่า พื้นที่เนี่ย มันยังเป็น สีเขียวนะครับ ก็เหมาะสมในการเข้ามาแต่แท่งยังเป็นสีแดงอยู่ อันนี้ก็ ไม่เหมาะสมนะครับ คุณก็ปล่อยไป อันนี้ก็ไม่ต้องเข้านะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งคุณเห็นนี่นะครับ คุณเห็นว่าตรงนี้ครับ histogram ของตัว เอส คิว เนี่ยจับสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้ม ก็คืออย่างนี้ครับ กลไกของมันคืออย่างนี้ ถ้าสมมุติเป็นสีเขียว อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นขาขึ้น ถูกไหมครับ แต่พอคุณเห็นเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าคุณเห็นเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่นะครับ ก็คือว่าแนวโน้มของโมเมนตัมมันดิ่งลง ดิ่งลงของ time frame ใหญ่ก็คือ มันก็จะดิ่งลงใน time frame เล็กด้วย ถูกนะครับ อันนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับในขาลงนะครับ ขาลงถ้าคุณเห็นอย่างนี้ก็คือราคาลงนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นสีส้มจากสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้ม แสดงว่าราคาทำไมครับ ราคาก็มีแนวโน้มเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นแล้ว รวมกับทฤษฎี Wyckoff ก็คือตัวพื้นที่ด้านหลังเห็นไหมครับ พื้นที่ด้านหลังเป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่าเหมาะสมในการ buy โอเค คุณก็เข้าได้เลย สมมุติมันเริ่ม buy จากอันนี้อันแรกที่เราดูเมื่อกี้ตอนแรกเลยไม่ขึ้นนะครับ มาเข้าสีส้มตรงแท่งนี้ โอเค แล้วก็เข้าแท่งนี้เลยครับ ปิดแท่งนี้เราเข้าเลยนะครับ stop loss คุณสามารถใช้ตัว swing low swing low ได้ตรงนี้นะครับ หรือคุณจะไปใช้แบบกันเหนียวก็คือพวกแนวรับตัวนี้นะครับ จาก pivot point ก็เลื่อนลงมานิดหนึ่งก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เอาละทีนี้ส่วน ที พี นะครับ ที พี เท่าที่ผม test มาเนี่ย โดยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยจะถึง เอส สาม นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับ ให้คุณตั้ง ที พี ไว้ประมาณ เอส สอง ครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งระหว่าง X เอ่อ ไม่ใช่ X ในกรณีขาขึ้นจะเป็น R นะครับ ขอไป อาร์ สอง กับ อาร์ สาม อยู่ตรงครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณก็ตั้ง alert ไว้นะครับ สมมุติราคาวิ่งมาถึงตรงนี้ปุ๊บ คุณก็เลื่อน stop loss กันทุนไว้ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้คุณก็เลื่อน stop loss กันทุนไว้อีก ตามเส้นสีขาวนี่ครับกันทุนไว้เป็นชั้นๆ พอถึงตรงนี้ก็จะเป็นการกันกำไรแล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็ดูไปนะครับ ขออนุญาต play เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราตั้ง ที พี ตรงนี้ก็คือ ที พี แล้วนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตัวโมเมนตัมตัว เอส คิว ข้างล่างเนี้ย จากสีแดงนะครับ ตอนแรกนะครับเป็นสีส้ม พอจากสีส้มมาถึงจุดนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เห็นไหมครับ คือเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้ว เอส คิว ตัวนี้จะแทน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ โมเมนตัมหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นสรุปก็คือระบบนี้จะเทรดหลักๆเป็นโมเมนตัมหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าจุดเข้าเราต้องการให้คมที่สุดก็คือเป็นจุดเข้าใน time frame ห้านาที หรือต่ำกว่านั้นที่คุณเข้านะครับ โอเค นี่ดูต่อนะครับ นี่นะครับ ไปถึง เอส สาม ของเมื่อวาน ตรงนี้ถ้าคุณสังเกตเห็นเอ่อ วี แวป อันนี้ก็จะตัดวันใหม่แล้วนะครับ ขึ้นวันใหม่ ตรงนี้ก็จะ ที พี ถ้าคุณตั้ง เอส สาม ก็ ที พี ไปแล้ว โอเค นะครับ ทีนี้ผม mark เส้นสีม่วงตรงนี้เอาไว้ให้เนี่ย เพราะว่าจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวนะครับ คราวนี้ขอปิดออเดอร์นี้ไปนะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้วยกัน นี่ขออนุญาตเปลี่ยนไป time frame ห้านาทีนะ ชาร์ตเลยกัน อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ คุณจะเห็นตรงบริเวณเส้นสีม่วงตรงนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ขออนุญาตเลื่อนเส้นนี้แล้วกัน ไปเลื่อนไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวจะมองไม่เห็น histogram โอเค นี่นะครับ แท่ง histogram ของ เอส คิว ใน time frame ที่เข้าออเดอร์คือ ห้า นาทีนั้น เป็นสีเขียวแล้วพร้อมเกิดจุดสีขาวเห็นไหมครับ นั่นคือเหมาะสมในการ buy แต่ทำไมสัญญาณไม่ขึ้น สัญญาณไม่ขึ้นเพราะว่าตามทฤษฎี Wyckoff ตรงนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ มันไม่เหมาะสมในการ buy เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ จุดที่เกิดขึ้นสัญญาณนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ลง ราคาก็ลงตามแท่งแดงต่อมา นี่นะครับ จนกระทั่งมาถึงอีกแท่งหนึ่ง อีกสองแท่ง แท่งนี้ สัญญาณจะถึงจะเหมาะสมในการเข้าเทรด เพราะเปลี่ยนจากพื้นที่สีส้มเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากลไกทุกอย่างมันไม่โป๊ะเชะ ไม่ perfect จริงๆเนี่ย อินดี้ตัวนี้จะไม่ให้คุณเข้านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อินดี้ในตัว time frame ที่คุณใช้เข้าออเดอร์จะรวมอยู่ใน panel หลักตัวนี้แล้ว ใน Indy วี แวป ดี ที ตัวนี้แล้วเรียบร้อยครับ สิ่งที่คุณจะต้องดูก็คือเอ่อ Indy เอส คิว ใน time frame หนึ่งชั่วโมง หรือ time frame ที่ใหญ่กว่านั่นเอง แค่นั้นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขาลงกันบ้าง อ่า ทีนี้ทุกคนคง get เรื่องของ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ วี แวป แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ จะได้ไม่รกหูรกตาโอเคนะครับ คุณก็จะเห็นแต่เส้น pivot point standard ตัวนี้นะครับ เป็นเป้า ที พี นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวดูต่อไปเลยก็ได้ ถ้าเราจะเล่นขา sell ตามมานะครับ ดูนะครับ ราคามันจะลากกำไรไปเรื่อยๆ ทีนี้วิธีการออกประกอบไปด้วยสองอย่างขออนุญาตดึง วี แวป ออกมาอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณเห็นว่าราคาเนี่ย มันวิ่งตัดจากขึ้นไปนะครับ วิ่งตัดกลับลงมา ตัด band หนึ่งของ วี แวป เนี่ย ระบบผมตั้งเอาไว้เป็น alert ที่เป็น alert เบอร์สองคือ exit เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นั่นก็คือว่ามันจะเตือนว่าให้คุณมาออกออเดอร์ เพราะมีแนวโน้มว่าราคาจะกลับตัว นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คุณจะใช้วิธีการออกออเดอร์ด้วย pivot point standard นี่ก็โอเคใช้ได้เลยนะครับ ออกได้ สอง วิธีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู alert ดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าในโหมด replay มันจะยังดู alert ไม่ได้ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ อ่านะครับ คุณสังเกตเห็นไหมครับว่า กราฟเนี่ยมันมาตัด band หนึ่งเส้นสีเหลืองของ วี แวป เห็นไหมครับ มันแสดงว่ามันเริ่มมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นจากขาขึ้นเป็นขาลงแล้ว นี่เข้าใจนะครับเอาละปิด วี แวป ไปเลยทีนี้หมดละ แล้วลองสังเกตโมเมนตัมของ time frame ใหญ่ เอส คิว นะครับ จากสีเขียวเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ มันหมายความว่าราคาจะเริ่มเปลี่ยน จากขึ้นเป็นลงตรงนี้แล้วนะครับ บวกกับทาง Wick Off นะครับ พื้นที่แรงเงาด้านหลัง Wick Off จากเขียวก็เป็นสีส้ม ส้มๆแดงๆตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เริ่มกลับตัวใน time frame ใหญ่แล้ว โอเค นี้ดูไปเรื่อยๆ อ่า ตรงนี้น่าสนใจ ตัวนี้ขึ้น อ่า สัญญาณให้ buy ถูกไหมครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ time frame ใหญ่เป็น wick off เป็นสีส้มแล้ว แล้วก็โมเมนตัมเป็นสีฟ้าแล้วของ time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสัญญาณหลอกนะครับ ไม่เข้านะครับ วิธีการดูนะครับ เพราะเราเทรดเราต้องอ้างอิงจาก time frame ใหญ่ด้วย นะครับ จะได้ไม่โดนหลอก โอเค แต่ที่มันขึ้นเพราะว่ามันมีกลไกเหมาะสมในจุดที่เข้าออเดอร์ใน time frame เล็กเท่านั้นเอง คุณก็มาเช็คตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ระบบนี้จะกันไม่ให้คุณโดนหลอกนะครับ เอาละดูต่อ อ่า ทีนี้ มีสัญญาณขึ้นตรงนี้ เข้าได้ไหมครับ เข้าได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ wick off พื้นที่ด้านหลังเป็นสีส้ม แล้วก็ อ่า โมเมนตัม decline ลงก็คือเป็นสีฟ้า เพราะนั้นคุณเข้าออเดอร์ครับ เข้าออเดอร์ short ตรงนี้ swing high ไป stop loss นะครับ แล้วก็เป้า อันดับแรกเนี่ย ถ้าสมมุติคุณวิ่งมาเห็นว่า เส้น P เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดถึงถึง P เนี่ย มันจะมีการพักตัวของราคานิดนึง เพราะว่ามันเป็นจุดที่เป็นสมดุลของราคาไงครับ ตรงนี้มันจะติดชึ่งติดชึ่งอยู่เนี้ย สักพักหนึ่ง โดยปกตินะครับ ธรรมชาติของมัน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเห็นอย่างเงี้ย คุณสามารถทำอะไรครับ สามารถจะกันทุนตรงนี้ได้ หรือว่าจะออกก่อนเลยก็ได้ เพื่อกันกำไรแล้วก็รอสัญญาณเข้าใหม่ โอเค สมมุติตรงนี้ลากมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ผมไว้ ลากไปเล่นๆก่อนโอเคลากไป นี่ครับถึง P เห็นไหมครับ เห็นไหมครับถึง P เนี่ย มันจะมีการเด้งของราคาเห็นไหมครับพอถึงเส้นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยเริ่มเด้งแล้ว แต่นี่คุณอาจจะพิจารณาออกออเดอร์ก็ได้เก็บกำไรไว้ก่อนถ้างกนะ <laughs> จนกระทั่งคุณเห็น engulfing ตัวนี้เป็นสัญญาณว่าอาจจะลงต่อดูดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับราคามันจะ sideway สักพักหนึ่งเห็นไหมครับตามที่บอกเอาละทีนี้มาดู มีสัญญาณ sell เกิดขึ้นนะคุณก็อาจถ้าคุณ run มาเรื่อยๆตรงนี้ก็อาจจะชื้อแล้วว่าเทรนมันจะไปต่อก็ปล่อยต่อถ้าใครยังถือออเดอร์อยู่ก็ปล่อยต่อนะครับไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมครับพอมาถึงตรงนี้ สัญญาณซ้ำมาเลยครับว่าดิ่งลงอีกแล้ว นะครับ ดิ่งตรงนี้ก็ใครถืออยู่ก็ยิ้มอะครับ ขออนุญาตลากมาไกลๆเลยโอเค นี่นะครับสังเกตเห็นได้ว่ามันถึง เอส สอง แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเส้นเขียวเส้นที่สองเราจะดูว่ามันจะถึง เอส สาม ไหม ไปเรื่อยๆ นะเรียบร้อยครับ ที พี แล้วถ้าคุณตั้งตาม Pivot Point Standard ตามผมนะ เอส สาม ตรงนี้ก็คือ ไปละ แต่เป็น เอส สาม ของวันนี้นะถ้าเป็นของเมื่อวานก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ แล้วดูต่อโอเค ตรงนี้คุณอาจจะพิจารณาว่า น่าจะออเดอร์แล้วที่เป็น เอส สาม ของวันนี้ก็ปล่อยไป ถ้าใครใจแข็งก็กลับไปที่ ที พี เดิมได้ โอเคตรงนี้ดูดูเหมือนมีแนวโน้มจะกลับตัวแล้ว นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสีส้มเห็นไหมครับ เอส คิว เป็นสีส้มเริ่มแต่ตรงนี้แต่ว่ามันตวัดกลับเป็นสีตรงนี้ เป็นสีส้มแล้วก็พื้นที่ Wick Off ด้านหลังเป็นสีเขียว คุณก็พิจารณาออกออเดอร์ตรงนี้เลยถ้าถือถือยาวมานะครับก็ออกออเดอร์ตรงนี้ไปก็จบ ก็ได้ อาร์ อาร์ อยู่ที่ สามจุดเก้า นะครับ โอเคนี่ก็คือระบบล่าสุด ที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ได้ทั้ง crypto forex แล้วก็ทองคำหลักการเดียวกันครับ Time Frame เล็กคุณไม่ต้องดูอะไรเลยดูแค่สัญญาณซื้อขาย แล้วก็มาดูแค่ Time Frame ใหญ่ เอส คิว อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ย้ำนะครับห้ามลืมนะครับให้ตั้งเป็น Time Frame ใหญ่ที่คุณสนใจอยู่ ในระบบนี้ที่ผมเทรดประจำเป็นแบบ Day Trade นะครับคือผมเข้าออเดอร์ด้วย Time Frame เล็กที่ ห้า นาที นะครับและ Time Frame ใหญ่ที่ผมใช้ในการคุมออเดอร์ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัว เอส คิว ตัวนี้ตั้งไปที่ หนึ่ง ชั่วโมง โอเคนะครับไม่งงนะครับเอาล่ะทีนี้ขออนุญาตตัด replay ออกเลย นะครับทีนี้เราจะเห็นได้ว่า กราฟสิ้นสุดมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ alert กันก่อนครับ คลิกไปที่อันนี้นะครับ ชื่อ Indie ตัวนี้จะมี สอง ตัวครับ มี entry กับ exit entry คือจุดเข้าอย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะเขียวหรือแดง ถ้ามีสัญญาณขึ้นมันจะขึ้นเตือนคุณทันที คุณก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟครับ พอมันขึ้นเตือนปุ๊บ คุณก็เข้ามาดูกราฟทีหนึ่งนะครับ ส่วนคุณเข้าออเดอร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณเข้ามาที่ exit นะครับ กันเหนียวไว้เลยตั้งไว้เลยครับ เมื่อปิดบาร์นะครับ เลือกไปที่ once per bar close นะครับ entry ก็เหมือนกัน once per bar close นะครับ รอให้ปิดแท่งสัญญาณก็จะเตือนครับ exit ตอนออกออเดอร์ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับคุณออกออเดอร์ได้สองอย่างก็คือออกจากตัว วี แวป band หนึ่งก็คือสัญญาณที่สอง exit นี่นะครับ หรือจะออกจากตัว pivot point standard ที่ทำไว้ให้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน คุณก็แค่ไปตั้ง alert เพิ่มเติม สมมุติคุณตั้งไว้ที่ อาร์ สาม ตรงนี้คุณก็ไปที่ตั้ง alert ตรงนี้นะครับ พอราคามันวิ่งมาชนเส้นขาวเนี่ยปุ๊บมันก็จะขึ้นเตือนคุณเอง แค่นี้เองครับ ระบบนี้ง่ายๆ ก็ทำไว้ให้แบบเทรดกันแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากตามสัญญาณอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ถ้าชื่นชอบการรายละเอียดของระบบนี้ก็จะอยู่ใน description นะครับ แอดไลน์ใน description เข้ามาคุยกันก่อนได้ครับรายละเอียด เช่นเคยครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็ชื่นชอบ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ